ครับ สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ จะมา test ตัวระบบ ATS นะครับ เป็นงาน DIY ที่เราทำขึ้นมาใช้ ตัวนี้ พูดถึงเท้าความ ATS ชุดนี้ก็ เริ่มต้นจากการที่ได้ใช้นะครับ ได้ใช้หลาย ๆ รุ่นมา ATS ตามท้องตลาดตามแอปส้มต่าง ๆ นะครับ ที่เราใช้ ATS สลับไวหรือแม้กระทั่ง ATS เป็น magnetic นะครับ แต่ละตัวล้วนแล้วก็มีข้อดีและก็ข้อเสีย ของแต่ละอุปกรณ์แต่ละรุ่นกับการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของชุด ATS ชุดนี้นะครับที่ทำขึ้นมาจากตัว power delay เป็นนี้เป็น delay สาเหตุที่ต้องทำเพราะหนึ่งเป็น magnetic ปัญหาของ magnetic ที่เจอส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวที่เจอที่ได้ทำใช้ สลับไฟถ้าเกิดสลับเร็วเกินไฟชนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ไฟมันชนกันเนื่องจากอีกตัวหนึ่งยังจากไม่ทันและอีกตัวหนึ่งต่อ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เอ ซี ก็จะชนกันทำให้ อินเวอร์เตอร์ short circuit นะครับ ก็ขึ้น short circuit นะครับ แล้วก็ทริปไป ว่า ก็คือใช้ที่ใช้ก็คือใช้กับตัว อินเวอร์เตอร์ เป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ก็ทริปประจำเลยวันนี้ที่ ATS แบบ magnetic สลับนะครับ แบบไม่ได้ใส่ตัว delay timer timer delay ขั้นไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือต้องการให้สับไวแล้วก็ไม่ให้ไฟมันดับนะครับ ตัวนี้ก็ปัญหาที่เจอจาก magnetic ก็จะประมาณนั้น ส่วน ATS สลับไวทั่วไปนะครับ ตัวหนึ่งสี่ร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หรือตัวละพันนิดๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ตัวที่แพงๆนะครับ ที่หาได้ทั่วไป ไม่แพงมาก ปัญหาก็คือถ้าสลับบ่อยๆ เช้าเย็นเช้าบางทีอาจจะเย็นมีช่วงเย็นอาจจะสลับสองครั้ง หรือเช้าอาจจะสลับมีเช้าเย็นทุกวันนะครับ ที่เจอก็คือประมาณ ส่วนตัวเลยก็จะเจอประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับ ที่ตัว ATS สลับไวพังนะครับ ก็ดีใช้งานดีแต่ปัญหาคือไม่ทนเท่านั้นเองนะครับผม ไม่ทนนี่คือยังไงหนึ่ง สลับไม่ไปข้างในกลไกขัดฝืดขัดโซลินอยด์ไหมนะครับ ที่เจอ คือใช้มาสามตัวก็เลยเป็นที่มาที่ไปของชุดนี้ จะมาพูดถึงชุดนี้นะครับ ATS สลับชุดนี้ก็คือ ผ่านการใช้งานมาก็ค่อนข้างจะ นานสำหรับกลไกชุดนี้นะครับ ก็เลยจะมาทำเป็นตู้สำเร็จนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อใครจะเอาไปต่อยอดแล้วไปทำใช้เองนะครับ มาดูก่อนที่จะสาธิตการทำงานของอุปกรณ์นี้ มีอะไรบ้างจะมีตัวตามตัดนะครับ ตามตัดเป็น อ่า delay solid solid นะครับ ตัวนี้เป็น delay เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี แล้วก็ เอ ซี นะครับ เป็น ดี เอ แล้วก็มี delay delay ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น delay รู้สึกจะเป็น delay หกขา แล้วก็เป็น power delay ตัวนี้ แล้วก็เบรกเกอร์ไฟ เอ ซี in เอ ซี out อ่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ อันนี้อันแรกก่อน ตัวแรกก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ซี out เอาไปใช้งานไปหา user ไป utility เพื่อเอาออกไปใช้งานนะครับ ไปหา user ตัวแรก อันนี้คือไฟออก ตัวนี้ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ เพราะยังทำใช้เองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ต่อเข้ามาเพื่อจะเข้าวงจรต่ำตัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งต่ำตัดและ ATS ในตัว กลไกค่อนข้าง ทำงานได้ครบวงจรนะครับ จบที่ชุดนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะมีไฟจาก การไฟฟ้าแล้วก็จากชุดอินเวอร์เตอร์ in นะครับ การไฟฟ้า การไฟฟ้าเข้าแล้วก็อินเวอร์เตอร์เข้า ส่วนด้านริมตัวนี้ก็จะเป็นการเป็นไฟ เอ ซี ออกไปใช้งานนะครับ ก็คือสลับไว้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ตอนนี้เราต่อไฟเข้ามาแล้วนะครับ โอเค อันนี้จะคอมสาธิตให้ดูก่อน ส่วนเรื่องโหลดยังยังไม่ต่อ ก็เดี๋ยวตัวนี้แค่ test ดูตัวสลับนะครับ ตัวนี้ไฟไม่ชน การันตีว่าไฟไม่ชนนะครับ เพราะได้ผ่านการใช้งานมาแล้ว ชุดนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเป็นไฟจากการไฟฟ้าเข้าก่อนนะครับ ลองดูนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าไฟตัวนี้ติดเอาใหม่นะครับ ผม off นะ off on โอเค ไฟจากการไฟฟ้าติด กรณีนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์ยังไม่จ่ายไฟนะครับ การไฟฟ้าจะติดสำหรับอ่าอินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานหรือว่าเงื่อนไขใดก็ตาม ถ้าอินเวอร์เตอร์ติดนะครับ เราดูนะครับอินเวอร์เตอร์ทำงานจ่ายไฟออกมาผ่านอ่าชิโน timer ปั๊บอ่า มันก็จะเด้งเข้าไปสู่อ่าชุดของสลับไปใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ กรณีที่มีไฟจ่ายสองแหล่ง จะเลือกอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ชุดนี้ กรณีถ้าอินเวอร์เตอร์ fail อินเวอร์เตอร์ไฟหายไปจะกลับไปใช้การไฟฟ้า หรือไฟกลับมาก็จะกลับมาใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ประมาณนี้ อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ใช้ในชุดนี้สำหรับคนที่ไปใช้กับชุด off grid หรือไฮบริดก็แล้วแต่นะครับ แบตเตอรี่ต่ำตัดตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไปถึงจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ไปเซตให้ดูเนาะ จะสมมุติว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ แบตหมดนะครับ ดูครับเงื่อนไขไฟจ่ายสองอัน อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟ แต่เงื่อนไขนี้แบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่ low ก็จะกลับไปใช้สวิตช์ไปใช้การไฟฟ้า ข้อดีของระบบนี้อินเวอร์เตอร์จะไม่ดับนะครับ จะ run standby กรณีคนที่เป็นเครื่องหม้อแปลงเทอร์ลอยที่ไม่สามารถ restart ตัวเองได้ ต้องเดินไปเปิดทุกเช้านะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมเหมาะกับการใช้งานประเภทนั้นตัวนี้ไฟจะไม่ชนกันเลยนะครับ โอกาสชนก็คือไม่มีนะครับผม ถ้าเกิดกรณีถ้า power relay fail หรือหน้า contact ละลาย ก็จะไม่สวิตช์ไฟ ไฟก็จะดับให้เราเห็นเลยว่าไม่สามารถเลือกแหล่งจ่ายที่สองได้นะครับ ก็จะดับเห็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟจากการไฟฟ้าเข้าอยู่ เบรกเกอร์ on ทั้งสองตัว กรณีเช้ามาแบตเตอรี่เริ่มชาร์จกลับมาถึงโวลต์ที่ตั้งไว้นะครับ อ่านะครับอ่าก็จะกลับไปใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เหมือนเดิมนะครับอ่าสำหรับแนวทางนะครับ คนที่จะไปต่อใช้เองต้นทุนก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ตัวนี้รวมตู้รวมทุกอย่างแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ค่าของทั้งหมดนะครับ ก็พันห้าถึงพันแปดประมาณนี้แล้วแต่หาของกันนะครับ รวมสายไฟด้วยก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆเอาไปสำหรับใครที่พอจะเข้าใจก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ ไม่ห่วงครับผมขอบคุณครับ จาก Adool DIY ครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาทำคลิปดีๆให้ดูใหม่นะครับ